กราบสวัสดีท่านผู้ปกครองและก็สวัสดีลูกๆนักเรียนชั้นป .4 ที่น่ารักทุกคนนะคะ ค่ะกลับมาพบกับคุณครูการในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ วันนี้เรายังจะอยู่ในหัวข้อหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ยุคสมัยและหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ เราไปดูกันเลยว่าประวัติศาสตร์เนี่ยมีอะไรบ้าง ในยุคประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาว่า เครื่องมือเครื่องใช้ของคนในสมัยประวัติศาสตร์เนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ การศึกษาประวัติศาสตร์และโบราณคดีเป็นการศึกษาอดีตหรือเหตุการณ์ที่ผ่านมาที่ผ่านไปแล้วนะคะ เราเนี่ยสามารถศึกษาเหตุการณ์ในอดีตได้โดยใช้หลักฐานทางประวัติศาสตร์ หรือว่าหลักฐานทางโบราณคดีนะคะเราไปดูสไลด์กันต่อไปเลยนะคะ ความหมายและความสำคัญของหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์หมายถึงอะไรคะนักเรียน หมายถึงร่องรอยที่เกิดขึ้นในอดีต ซึ่งสามารถนำไปใช้เพื่อเป็นข้อมูลในการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตมีทั้งหลักฐานที่เป็นอะไรคะลายลักษณ์อักษร และหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร สงสัยกันไหมเอ่ยว่าหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยเป็นยังไงแล้วหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรเป็นยังไง วันนี้คุณครูมีคำตอบให้ลูกๆนักเรียนนะคะ อันดับแรกเราจะศึกษาในหัวข้ออะไรคะ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ตัวอย่างหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรก็จะมีหนังสือพงศาวดารต่างๆนะคะ ที่ปรากฏในวัสดุต่างๆ เช่นศิลาจารึกในหินเรียกว่าศิลาจารึกนะคะ ก็จะมีใบลานและการเขียนในกระดาษเช่น อย่างที่เราได้เห็นกันอยู่นี้ก็คือพงศาวดารนะคะ ตำนาน บันทึกประจำวัน จดหมายเหตุ หนังสือพิมพ์ และวรรณกรรมต่างๆนะคะ หลักฐานประเภทนี้เกิดขึ้นเมื่อ มนุษย์รู้จักประดิษฐ์อักษรขึ้นมาใช้นะคะ บอกเล่าเรื่องราวในสังคมของตนเองโดยระยะแรกเนี่ย อาจจะเริ่มด้วยการวาดภาพเป็น สัญลักษณ์ต่างๆ แทนวัสดุ สิ่งของนะคะต่อมาจึงคิดค้นประดิษฐ์เป็นตัวอักษรขึ้นมาหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ย จึงมี ขึ้น เมื่อสังคมมนุษย์เนี่ยมีความเจริญเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์นะคะ ต่อไปเราไปดู หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร ก็จะมีเครื่องมือเครื่องใช้นะคะโครงกระดูกเศษพืชเศษอาหารโบราณสถานได้แก่สิ่งก่อสร้างของมนุษย์ในยุคนั้นๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นอะไรคะเบ้าหลอมโลหะพบที่บ้านเชียงจังหวัดอุดรธานีนะคะเป็นหลักฐานที่แสดงถึงอะไรคะเครื่องมือเครื่องใช้ใน ของคนในสมัยอดีตนะคะ ต่อไป อันนี้ก็จะเป็นหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรเช่นกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นคำบอกเล่าของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์หรือเคยได้ฟังเรื่องราวอดีตมาก่อนนะคะ คุณครูก็จะยกตัวอย่าง อันนี้ก็จะเป็นอะไรคะ โบราณสถานแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองของชุมชนในอดีตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งก่อสร้างของมนุษย์ในยุคนั้นๆนะคะ ก็จะมีเจดีย์กำแพงเมืองสระน้ำเป็นต้นนะคะโบราณวัตถุก็จะได้แก่ รูปเคารพทางศาสนาเช่นพระพุทธรูปของพุทธศาสนานะคะเทวรูปของศาสนาพราหมณ์ ตลอดจนภาพถ่ายเครื่องประดับต่างๆก็จะมีอะไรบ้างคะที่เป็นเครื่องประดับอะไรบ้างเอ่ยก็จะมีตุ้มหูแหวนกำไลและก็วัฒนธรรมประเพณีของสังคมในสมัยก่อนเช่นการแต่งกายการฟ้อนรำนะคะเป็นต้นพวกนี้ก็จะเป็นหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรที่คนในสมัยก่อนประวัติศาสตร์และคนในสมัยประวัติศาสตร์สร้างขึ้นมานะคะ ต่อไป ประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์สามารถแบ่งออกเป็นหลายๆประเภทแต่ถ้าคำนึงถึงความน่าเชื่อถือของหลักฐานอาจจำแนกได้เป็นหลักฐานชั้นต้นแล้วก็หลักฐานชั้นรองนะคะ เราไปดูกันเลยหลักฐานอันแรก หลักฐานชั้นต้นหมายถึงหลักฐานที่เกิดขึ้นในช่วงที่เกิดเหตุการณ์นั้นหรือหลักฐานที่ได้จากการบันทึก หรือจากคำบอกเล่าของผู้ที่มีส่วนร่วมเหตุการณ์ด้วยตนเองนะคะ หลักฐานชั้นต้นมีทั้งเป็นแบบลายลักษณ์อักษรและแบบไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างคะ 1. ภาพจิตรกรรมฝาผนังเรื่องรามเกียรติ์นะคะ 2. ก็จะมีอะไรรูปที่2คือกองมโหระทึกพบที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ อันนี้คุณครูได้พูดไป ข้างต้นแล้ว อันแรกก็จะเป็นศิลาจารึกหลักที่1นะคะ อันที่2ก็จะเป็นเครื่องประดับในสมัยโบราณนะคะ อันแรกที่เราเห็นกลมๆเนี่ยอาจจะเป็น ตุ้มหูหรือว่าเครื่องประดับกำไลแขนของคนในสมัยก่อนนะคะ อันที่3ก็จะเป็นพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่1นะคะ ได้สร้างขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นวัดชัยมงคลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อันนี้วัดนี้คุ้นๆไหมลูก ชื่อนี้คุ้นๆไหม อยู่ในอะไรคะ ในละครไทยที่ฮิตกันมากในช่วงปีที่ผ่านมา นั่นก็คือเรื่องอะไรลูก อเจ้า เรื่องอะไรเอ่ย บุพเพสันนิวาส ตอนที่อเจ้ากับคุณพี่เนี่ยล่องเรือไป แล้วก็ไปเจอวัดชัยมงคลในสมัยก่อนนะคะ มีความเจริญรุ่งเรืองมาก จนถึงปัจจุบันนี้ร่องรอยก็เหลือให้เห็นเป็น อะไรคะ เป็นหินที่อะไรลูก ไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าผ่านกาลเวลามายาวนานนะคะ ต่อไปหลักฐานชั้นรองหมายถึงหลักฐานที่สร้างขึ้นโดยผู้ที่ไม่พบเห็นเหตุการณ์นั้นโดยตรงนะคะ เช่นอะไรคะ บทความวิชาการ ตำนาน ภาพยนตร์ สิ่งก่อสร้าง หรือว่าหนังสือต่างๆ ที่ได้สร้างขึ้นมา จัดทำขึ้นมา เพื่อเป็น เอาไว้ให้ลูกๆนักเรียนได้ศึกษาเรื่องราวในอดีตนะคะ แต่คนที่สร้างหรือว่า ทำขึ้นมาจัดทำขึ้นมาเนี่ย เขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์โดยตรงนะคะ ก็เลยทำมาเป็นบทความวิชาการตำนานหรือว่าภาพยนตร์ให้ดูนะคะ ได้ศึกษา 3การจำแนกหลักฐานที่พบในท้องถิ่นนะคะ ท้องถิ่นหมายถึงอะไรเอ่ย พื้นที่ที่มีขนาดเล็กที่มีขนาดต่างกัน เช่น ชุมชน หมู่บ้าน เมือง มันก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ หมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านก็จะมีการเป็นอยู่ ความเป็นอยู่ของเราแตกต่างกันนะคะ การศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นจึงเป็นการศึกษาเหตุการณ์ในอดีตของคนหรือชนกลุ่มที่อยู่ในท้องถิ่นต่างๆนะคะ 3.1 หลักฐานชั้นต้นที่พบในท้องถิ่นต่างๆ หลักฐานชั้นต้นเนี่ย ที่บันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรเช่นตำรายาแผนโบราณ ตำราดูฤกษ์ดูยามของพ่อพราหมณ์หรือว่าหมอพราหมณ์ประจำหมู่บ้านของเรานั่นเองนะคะคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาที่ พระสงฆ์ในวัดของเราเอามาให้เรา เอามาสอนหรือว่าเผยแผ่พุทธศาสนาให้เราฟังเวลาเราไปวัด นะคะศิลาจารึกกฎหมายเอกสารพื้นบ้านต่างๆเหรียญทองคำศิลาจารึกเป็นภาษาอาหรับซึ่งพบในบ้านเมือง ที่เมืองบางแก้วอำเภออะไรคะอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงนะคะหลักฐานชั้นต้นที่ไม่ได้บันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรก็จะเป็นอะไรบ้างคะ หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรก็จะมีอะไรบ้างเอ่ยเช่นภาษาท้องถิ่นใช่ไหมคะ แต่ละท้องถิ่นการพูดภาษาแตกต่างกันไหมคะ การพูดภาษาก็จะแตกต่างกันนะคะเพลงพื้นบ้านวัตถุ โบราณวัตถุต่างๆโบราณสถานต่างๆในท้องถิ่นเราเนี่ยก็แตกต่างกันออกไปนะคะ 2หลักฐานชั้นรองที่พบในท้องถิ่นต่างๆหลักฐานชั้นรองเนี่ยที่เรานำมาศึกษาเกี่ยวกับท้องถิ่นก็จะมีอะไรบ้างคะได้แก่ หนังสือต่างๆเช่น บางลำพูนะคะภาพจากบันทึกความทรงจำโดย กุลวดีเจริญศรีนะคะผู้ศึกษาได้ศึกษาชุมชนบางลำพูในอดีตนะคะซึ่งเป็นย่านที่เก่าแก่แห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครโดยใช้หลักฐานชั้นต้นที่เป็นลายลักษณ์อักษร อันนี้ก็จะเป็นชุมชนบางลำพูนะคะในสมัยอดีตนะคะก็จะมีอะไรบ้างเอ่ยนักเรียนเห็นภาพนี้คืออะไรการสัญจรของคนในสมัยก่อนเป็นยังไงคะมีรถขับเหมือนตอนนี้ไหม ไม่มีนะคะการสัญจรของคนในสมัยอดีตก็จะเป็นการพายเรือนะคะในแม่น้ำอันนี้การเป็นอยู่บ้านชุมชนของเขาก็จะเป็นยังไงคะสร้างอยู่ติดแม่น้ำเพื่อที่จะเอาไว้สัญจรไปมานะคะหาสู่กันระหว่างหมู่บ้านต่างๆ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีงานมามอบหมายให้นักเรียนได้ทำอีกเช่นเคยนะคะในหนังสือเสริมฝึกประสบการณ์ประวัติศาสตร์ไทยชั้นป .4 นะคะ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำงานใน หน้าที่ 25 นะคะใบงานที่ 2.2 เรื่องหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรและหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ในหัวข้อแรกก็จะมีอะไรบ้างคะข้างต้นที่คุณครูพูดไปแล้วว่าหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรมีอะไรบ้างเอ่ย หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรก็จะเป็นอะไรคะ ที่ปรากฏในวัสดุต่างๆ เช่น ศิลาจารึกในหินเรียกว่าศิลาจารึก หรือว่าใบลาน และการเขียนในกระดาษเช่น พงศาวดาร ตำนาน และบันทึกประจำวัน จดหมายเหตุ หนังสือพิมพ์ หรือว่าวรรณกรรมต่างๆนะคะ หลักฐานประเภทนี้เกิดขึ้นเมื่ออะไรคะ เมื่อมนุษย์รู้จักใช้ประดิษฐ์อักษรขึ้นมาใช้นะคะ ใช้บอกเล่าเรื่องราวในสังคมของตนเองในสมัยก่อนนะคะ แล้วก็หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรมีอะไรบ้างเอ่ย ก็จะมีเครื่องมือเครื่องใช้โครงกระดูก เศษพืช เศษอาหาร โบราณสถาน ได้แก่อะไรบ้าง สิ่งก่อสร้างของมนุษย์ในยุคนั้นๆ เช่น เจดีย์ กำแพงเมือง สระน้ำ เป็นต้นนะคะ โบราณวัตถุได้แก่อะไรบ้าง รูปเคารพทาง ศาสนา เช่น พระพุทธรูปของศาสนาพุทธ เทวรูปของศาสนาพราหมณ์ ตลอดจนภาพถ่ายเครื่องประดับต่างๆ มีอะไรบ้าง มีตุ้มหู แหวน กำไล และประเพณีวัฒนธรรมของคนในสมัยก่อนนะคะ ลูกๆก็ดู ใน หน้าที่ 25 ทำลงไปในหนังสือเสริม ฝึกประสบการณ์นะคะ ลูกๆอย่าลืมทำงานที่คุณครูได้มอบหมายให้แล้วส่งกลับมาให้คุณครูตรวจเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้คุณครูการก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ